สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
วันนี้นะทุกคนเราจะมาจับของขวัญปีใหม่กัน
ใช่
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือมีไดเม่ด้วย
อุ้ยน้อง
สมาชิกคนใหม่ฮะ
เรามีงบ500 งบ
ว้าว
500
500ใช่
อุ้ยไม่มีเงินอ่ะ
โอ้ยยืมได้ไหมอ่ะ
แรงมาก
ขอไดเม่เลยจ้า
ไม่ยืมขอได้ไหม
ก่อนหน้านี้บริการบอกว่างบเท่าไหร่นะเหมยลี่
1,000
เยอะไปเนาะ
บอกไม่มีตาไดเม่ก็จะเป็นคนเข้ามาจับในครั้งนี้ด้วย
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ก็จะ ก็คือของป๊าป๊าก็ต่างหากของมามีต่างหาก
ของมาดิ
ของต่างหาก
เออได้
เป็นของพิเศษเลย
ของไดเม่ของพิเศษเลยใช่ไหม
แล้วยายล่ะยายจะมีไหม
ยายก็มี
ยายจับไหมจ๊ะ
เย
จับเนาะ
ยายจับด้วย
โอเค
มา
งั้นเดี๋ยวเราจะไปซื้อของขวัญที่ห้างกัน่เลยไปกันเล
ใช
ไปเลย
ย ตอนนี้เราก็ถึงห้างไปที่เรียบร้อยแต่ไดเม่ไม่ได้มาด้วยเพราะว่าอะไรจ๊ะป๊าป๊า
ปลอดภัยไว้ก่อนไงก็เลยไม่อยากให้มา
เพราะฝุ่นพวกควันป๊าป๊าเขาห่วงมากตอนนี้เราจะแยกย้ายกันไปซื้อของนะเหมยลี่
ดีกว่า
ซื้ออะไรจ๊ะ
ไม่บอกจ้า
ก็คือของกินเรียบร้อยแล้ว
แล้วคุณทวดจะซื้ออะไรจ๊ะ
ไปดูก่อน
แล้วเธอจะซื้ออะไรจ๊ะ
ไม่บอกหรอกถ้าบอกจะ
ซื้ออะไรจ๊ะ
รู้
เป็นความลับครับผม
อย่า
เราก็มีพี่เลี้ยงไดเม่มาแทนนะคะทุกคน พี่เลี้ยงไดเม่ซื้ออะไรจ๊ะ
ไม่บอกค่ะ
งงอ่ะทำไมไม่มีใครบอกเลยอ่ะ แล้วหนูจะซื้ออะไรจ๊ะ
ซื้อไอโฟน
Here we go. Money talk.
เย็ดโด ไอโฟ
เลยเหรอ รวยเกิน
น15 ไอโฟนเลยจ๊ะ
iPhone 1 มีที่ไหนวะไปแยกย้ายกันดีกว่า
ไป งั้นเราแยกย้ายไปซื้อ iPhone
ไป let's go ตอนนี้เราก็มาแยกตัวมานะครับ แต่คุณย่านี่ได้แล้ว คุณย่า ได้ของอะไรมา
ไปถาม ได้หมอนสุขเพื่อสุขภาพ
โอ้แล้วก็เลยซื้อให้เพิ่มอีกอันนึง อันนี้ใช้เอง
ใช้เอง
<laughs> จับของขวัญยังไงให้อยากได้เอง
จั บอันนึง
เออ ซื้อเองเลยเป็นไงล่ะ
ให้ของขวัญทวดอีกอันนึง
สุด อันนี้ให้ของขวัญจริงๆ เนาะย่าว่าเอาอะไรดี
อะไรล่ะ
เอา
ต้องบอกมันมองไม่
คืออะไรดีว้ายมองไม่เห็นงานเข้าแล้ว
รู้ว่าคืออะไร
เอาอะไรดีเนาะทีนี้
ทุกคนตอนนี้คือฉันคิดหนักตรงที่ว่าเอิญต้องซื้อของให้ไดเม่ด้วยที่จะไปจับกับทุกคนแล้วก็ของให้กับเอิญด้วยที่จะไปจับกับทุกคนงบก็คือเหมือนงบ 1,000 บาทเลยงั้นเดี๋ยวเราไปกันค่ะว่าเอิญควรซื้ออะไรตอนนี้ใครดูคลิปมันอยู่ลองเมนดีว่าเอิญควรซื้ออะไรแล้วก็ลองดูว่าทายกันถูกไหมในสิ่งที่เอิญซื้อเนี่ยทุกคนทายกันถูกไหมเอาบริการ
เอาครับผม
นี่เธอยังไม่แยกตัวกับฉันอยู่หรอ
ไม่บังเอิญเดินมาหรือเปล่า
คือไปได้แล้วนะเราห้ามรู้นะเว้ยเราห้ามรู้ของกันและกันนะบริการว่าเอิญควรซื้ออะไรให้ไดเม่เออของไดเม่ที่จะไปจับอ่ะ
ของลูกจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่า
เอิญว่าของไดเม่คือของที่ signature ที่สุดดีกว่าที่ไม่เหมือนใคร
ต้องมีความน่ารักตะมุตะมิไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวทุกคนไปรอลุ้นกันว่าเอิญจะซื้ออะไรของไดเม่ไปจับกับพี่ๆ
โอเคครับแต่ที่แน่ๆผมรู้สึกหิวแล้วตอนนี้หาอะไรกินก่อนแล้วกันไว้เจอกันนะครับ
ทุกคนว่าเหมยลี่จะซื้ออะไรดีอ่ะคือแบบมันเลือกไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นการจับฉลากเนาะที่แบบจับหลายคนมากผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเลือกไม่ถูกอ่ะต้องเป็นแบบว่ากึ่งกึ่งทั้งชายและหญิงแบบชายได้อะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่เลยแล้วเหมยลี่จะซื้ออะไรล่ะทีเนี้ย
ตอนนี้ทุกคนก็แยกย้ายกันแล้วนะครับตอนนี้ผมหิวมากเลยอ่ะผมว่าไปซื้ออะไรกินก่อนดูของกินเต็มไปหมดเลยผมว่ากองทัพมันต้องเดินด้วยท้องครับ หาอะไรกินก่อนแล้วกัน
สรุปแล้วเราจะเอาอะไรอ่ะเอางูไหม
อืม
มีงูนะ
กลัวงูอะ
เฮ้ยจะกลัวทำไมล่ะงูนะเฮ้ยเนี่ยงูเนี่ยย่าดีดีนะ
โอ้ย
ดีไหมเป็นไงดีไหมงู ชอบไหม
กลัว
เอากลัวไปสัน
ไม่เอา น่ากลัว
น่ากลัวเกินไปงูไม่เอาเนาะเอาเป็นอะไรดีล่ะ500 บาทเราเป็นเจ้าภาพเราก็แพงๆหน่อยก็แล้วกันเพิ่มมาหน่อยหนึ่งนี่ย่า700 บาท นี่700 บาทย่าเป็นตัวอะไรนะแมงมุมยักษ์700 บาท
อืม มันเดินได้
เดินได้ด้วยดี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 เลย
อันเดียวกันเหรอ
อันเดียวกันนี่แหละ700 บาทเจ้าเห็นไหมตลกดี
ก็ตลกอยู่
นะ
มันมีไอ้ตั้งเวลาตั้งไอ้ให้มันเดินได้บ่
เราต้องเดินเองนี่มันมีรีโมท
อืม
มีรีโมทเราต้องกด
อ๋อเราต้อง
ดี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 เหรอ
อืม
ดีไหมไปจับของขวัญ
ดี ดี
สนุกเลย
ถ้าใครได้ก็เอาไป
จ้าอี
ถ่ายคลิปได้ไหม
ได้
อ่า
โอเคทุกคนเราได้แล้ว อันนี้นะเราเป็น ตัวอะไรวะเขาเรียกแมงมุมใหญ่อะน่ากลัวมาก
มุมยักษ์
เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตละ
คือเดินไม่เจอของขวัญจนมาเจอ ให้พี่คิวแนะนำแล้วค่ะล่าสุดว่าจะซื้ออะไรดี
เอาเสื้อในอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่เอาทุกคน
เกงในก็ได้นะวิตอเรีย
ไม่เอาเหมือนคลิปนั้นแล้วนะอันนี้จะจริงจังโอเค
นี่เหรอ นาฬิกาไปเลย
<laughs>
เกินงบไม่เป็นไร
เกินงบ
เกินงบไม่เป็นไรแต่ห้ามขาด
แต่จะเกินตัว เดี๋ยวมือที่จะไปเลือกซื้อแล้วนะคะทุกคน
แกแล้วคือนี่ดู เอิญเชื่อว่ามันจะต้องสะสมได้ feel แบบอย่างเงี้ยอ่ะดูหน้าตู้เนี่ยใส่ตู้แบบเนี้ยแต่เอิญไม่เอาตัวเล็กค่ะถ้าเอิญจะซื้อทั้งทีกล่องนี้หนึ่งกล่องเท่าไหร่649 บาทนะจ๊ะอันนี้เป็นของมามีแล้วกันของไดเม่เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะเป็นอันไหนดีโอเคไหมจ๊ะ แกเมื่อกี้ไม่ใช่แบบทั้งลังนั้น600ก็ว่าอยู่ทำไมราคาดีจังเลย สรุปคือตัวละ600ไม่ได้ค่ะไปหาซื้ออย่างอื่น
คนครับอันนี้ก็สวยนะเนี่ยดูสิ โหอันนี้ก็หมีภูน่ารักเลย อันนี้ก็ มิกกี้เมาส์ผมว่านี่แหละเป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้ว งบไม่เกิน500ตัวนี้ละกันหมีภูเอาไปจับของขวัญกันครับ
เหมยลี่ว่าเหมยลี่ได้แล้วค่ะทุกคนเหมยลี่จะซื้อผ้าห่มดีกว่านี้ทุกคนเอาลายอะไรดีแต่เหมยลี่ว่าต้องเอาลายที่มันแบบว่าใช้ได้ง่ายๆลายนี้แหละค่ะทุกคนแต่ว่าราคาคือมัน 400เหมยลี่ต้องซื้ออีกหนึ่งอย่างเพื่อที่จะได้ครบโอเคอย่างน้อยเราได้ผ้าห่มแล้วค่ะทุกคน
คือถ้าใครได้ของขวัญเอิญคือพูดตรงๆว่า Merry Christmas แต่ก็คือใส่แบบปีใหม่ได้ แล้วอย่างมันเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยไง ได้แล้ว200 บาท เดี๋ยวเราจะรวมของขวัญให้ครบถึง500นะจ๊ะ แต่ตอนนี้ของไดเม่อะเอิญให้คิวเป็นคนไปเลือกแล้ว เพราะว่าเอิญเลือกเองไม่ได้หรอก เพราะว่าเอิญซื้อของขวัญเองไม่เก่ง
กับอีกหนึ่งอย่างเหมยลี่ได้แล้วค่ะทุกคน นี่เหมยลี่จะเอาพัดลม มันมีสีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีม่วง แต่เหมยลี่จะเลือกสีที่เหมยลี่ชอบแล้วกันนะคะทุกคน ก็คือสีม่วงนะคะเหมยลี่จะซื้อสีม่วงไปเพราะว่าเป็นสีที่ชอบ เพราะว่าเลือกไม่ได้เลยทุกคน ไป อันนี้ราคา 129 บาท ไป เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินนะคะ ทั้งหมดก็เป็นราคา 529 บาท ไป เดี๋ยวเราไปของขวัญกัน
เราควรให้วันไหนดีอ่ะ
แต่อันเนี้ยมันจะดีค่ะ มันต้มผัดทอดนึ่งได้ มันสะดวก เราสามารถทำได้หลายอย่าง
อันนี้569ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
เท่ากันค่ะ
งั้นเอิญเอาอันนี้ก็ได้ เพราะว่าพี่ดูเชียร์อันนี้มากกว่า
ได้
เนาะ เพราะว่าอันนี้มันต้มผัดทอด อันนี้มันก็ต้มน้ำได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้มันต้มน้ำได้อย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ใครได้ของเอิญคืองบ569บวกอีก200เป็น769 บาทจ้ะ เกินมา200กว่านิดๆไอเค มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจับของขวัญ
เย้
ตื่นเต้นอ่ะจะได้ของใคร
เหมยลี่ต้องได้ของน้องไดมี่
อุ้ย ไม่ต้องเป็นพี่สิ
เฮ้ยแต่ของในเม่ใหญ่สุดนะบอกก่อน
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงเหรอไหน คืออยากได้แต่ยังไม่เห็นของน้องเลยนะ
มูลค่าเกือบ
มาค่ะ
ไหนไหน
หลายพันอยู่
ลองวิ่งใหญ่
ของดี
หรือ
มาก
ของดี
ว่าจะเป็น iPhone 17 Pro Max
เฮ้ย
ใครจะจับก่อนคุณทวดจับก่อน
ให้เจ้าภาพจับสิ
อ่าได้ครับ
ให้อาวุโสไหมหรือยังไง
ให้ผู้อาวุโสก่อน
เอาบอก
อ่า
ให้ผู้อาวุโสจับ
ผู้อาวุโสอยู่ไหนล่ะ
กระเป๋าเราไง
นี่คือยังไงย่าจับก็คือของคนนั้นเลยใช่ไหมอ้าวจับจับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ให้ไว้ได้เปิดนะ
อ้าวเปิด
อ่า
เบอร์ 9
9ของใครอ่ะ อ๋อของตัวเองเหรอ
ของใครอ่ะ
ไม่เป็นแบบนั้น
ของย่า
เอาไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าของตัวเองต้องจับใหม่
จับได้ของตัวเอง
เซอร์ไพรส์เวอร์มาทุกคน
ได้เลข
อ่า
เลข 7ของใครคะเฮ้ยของแม่น้อง
เลข 7
เฮ้ย
ไม่ต้องมา
มาค่ะมอบของขวัญเลย
นะครับ
โอ้ยคุณย่าดีใจไหมคะ
ดีใจ
แม่นงจับจ้าอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นได้ของใครวะได้ของใครวะ
อยากได้ของใครถามก่อน
ได้แม่ดีไหม ได้ของได้แม่อีกไหมคะ
อุ้ยเลขอะไรอ่ะ
เลข4
เลข 4
ใครอ่ะ
ของคิว
จริงเหรอ
จริงเหรอพี่
ของจริง
จริงเหรอ
เอา
เต้น
รู้ไหมนี่
เต้น
อะไร
รู้ไหม
เราไปถือกล้องเราไปถือกล้อง
ของเต้น
ไม่รู้ไหมว่าของ
เต้น
อะไรจับได้ของลูกตัวเอง
แม่คืออะไร
เอา
แม่ได้ของลูกเลยอ่ะ
ต่อไป
ตามองหลับตา
เย็นเด้อของเย็นรถ
อย่าล้วงผิดด้วย
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
อ้าวเลขอะไรครับ
จะได้ของในเม่เปล่า
เฮ้ย
เลข 10ไอ้เลข 10
โอ้
อ้าว
ค่ะเลข10สองคนนั้นของใครจ๊ะ
โอ้
โอ้
ของใครอ่ะชิ้นใหญ่มาก
โอ
โอ้ใจอยากได้ของเอิมา
้ โอ้ของใหญ่เลยอะ
เลี้ยงให้พี่เอิญซะ
แลกกันแลกกันแลกกัน
อยากได้ของ
บอกว่าได้ของน้องเนวี่หรือเปล่า
อย่าบอกนะว่าของพี่ต้า
ของตัวเองหรือเปล่า
บอกว่าได้ของน้องเนวี่หรือเปล่า
รางวัลใหญ่แตกแล้ว
เฮ้ยเหมาะกับออมเลยแหละบอกเลย
จริงเหรอแล้วไม่เหมาะกับเหมยลี่เหรอ
ไม่เหมาะ
ไหนเลขหนึ่ง
ของไดเม่
เดี๋ยว
เอามาได้แม่ล้วงล้วงล้วง
จริงนะไม่ใช่พี่เอิญลวงนะ
เออสัญญาณจิตสัญญาณจิตอันไหนอะจับกำกำ
กำ
เฮ้ยนี่แหละ
โอเค
นี่นะนี่นะ มาเบอร์3
อ้าว
เอาอะไร
ของพี่
ได้แม่ได้ของลุงก่อน
ได้เลย
กล่องใหญ่มาก
กล่องใหญ่มากเลยนะ
เฮ้ยสรุปจับได้ของเหมยลี่
ว่าแน่นอนเลย
เออมันแบบมี sense มี sense อ่ะ
เฮ้ยมันบอก
พี่น้องว่าได้ของพี่นาง
มีแววมีแวว
อย่าบอกว่าของพี่ตา
ไหนดูซิเลขอะไรครับ
ของนาง
3 2
เข้ามาเลย
จริงดิ
สรุปจับได้ของเหมยลี่
ว่าแน่นอนเลย
เออมันแบบมี sense มี sense อ่ะ
เฮ้ยมันบอก
ได้ของเหมยลี่เฉยเลยอ่ะ
แล้ว sense มันบอก
โอ้
หวานเจี๊ยบ
พอดีเลยเหมยลี่ซื้อของที่ตัวเองอยากได้เดี๋ยวเหมยลี่
ดีมาก
ของน้องว่างั้น
เป็นไอเดียที่ดี
อ่ะรางวัลใหญ่ยังเหลือไหม
เหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่
แสดงว่าเหมยลี่ได้แน่เลยนะ
ของพี่เราไม่คิดเลข
ของพี่ก็ไม่เชิงใหญ่หรอกทำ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 
9
ของย่า
ฮะ
ของย่า
เออเก้า
เฮ้ยของดีดีสุดในนี้
จริงเหรอเพราะพี่
เก้าเหรอ
ย่ามาพอให้หลานย่า
ยังงงอยู่อะไรวะ
ไม่รู้เรื่อง
ยังไม่รู้ยังไม่
ยังงงอยู่อะไรวะ
ไม่รู้เรื่อง
โอ้ยไม่นอนแซ่บแน่
อะไรก็ไม่รู้
โอ้โหดูไม่ออกเลยดูไม่ออกเลย
ขอบคุณค่ะ
นอนแซ่บแน่
ต่อไปใครทีนี้
เดี๋ยวเราจะให้พี่เลี้ยงน้องไดเม่นะจ๊ะ
พี่เลี้ยงไดเม่
สรุปได้ของเอิร์นไดเม่แน่เลยเนี่ยดูท่าทางแล้วเนี่ย
ไหนดูซิเลขอะไรจ๊ะ
ของตัวเองชัวร์
ลองดู
แทมทาราแทมแทม10เหรอ
2
ของเงินจริงๆด้วย
อ้าว
โชคดีมาก
โชคดีโชคดีโชคดี
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ชิ้นใหญ่
เอิญจับเลยของเอิญได้ของใครครับ
ของพี่คิวนี่
11คนสุดท้ายคือใครคะ พี่ต้ามาแล้ว
อะไรครับ
โอ้หมอนแน่ๆเลยเนี่ย
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปคิวจับ
จับเหรอ
เปิดพร้อมกันเลยเปิดพร้อมกันเลย
เบอร์6
6ได้ของนาง
ของคิว
บอกเลยว่าลุ้นมาก
โอ้ได้ของ
ของดีบอกเลย
ทุกคนทีนี้เราจะมาเปิดของขวัญแต่ละคนกัน
อ้าว
ไอคิ
ไหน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 มันคืออะไร
แกแบบไม่เกรงใจแล้วนะ
เอาแพ็คเลยเหรอ
พี่เป็นคนเลือกเหรอ
ของดี
ของพี่คิวเลือกพี่เอิญ
เฮ้ยเหมาะ
แต่พี่คิวบอกว่าซื้อแพงอันเนี้ยก็เลยไม่รู้ว่าอะไรโอ้ ใช่แบบไม่ต้องหนีบผมเลยแค่หวีก็ตรง
ว้า
ว้าว
ผมค่ะ
คุณทวดได้อะไรจ๊ะ โอ้คืออะไรนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้อัปเดตของใหม่แล้วมั้งเนี่ย
ส่องกล้องเลย
โอ้โห
เลิศอ่ะ
น่ารัก
โอ้โห
เอ้าแกะไม่ได้
ได้อัปเดตผ้าเช็ดตัวผืนใหม่ของปี
บุรี
บุรี
อุ้ยเลิศ
น่ารัก
เหมาะเหมาะ
ย่าได้เปลี่ยนผ้าเช็ดตัวสักทีนะที่ใช้มาหลายปีอะ
อย่าเซล
ดูนิ่มๆเนาะช่วงนี้หน้าหนาวด้วย มาดูว่าของเอิร์นไดเม่ได้ของพี่ต้าคืออะไรเอิร์นไทยเป็นผ้าห่มนะไม่ดูสวยแล้วได้บัตรทีนี้ของห้างเลยเด้อได้ผ้าห่มผืนใหม่แล้วนะคะกี่ฟุตเนี้ยโอ้
เฮ้ย
3.5 พอดีเลยที่นอนเอิร์น6 ฟุต
โอ้
รู้เลยอ่ะ
โอ้พี่เอิญ
คืออะไร
ไม่เป็นไรพี่เอิญขอเอง มาของแม่ของแม่แกะของลูกชายสิ ว้าว คูมาแอนคูมาแม่เช้านี้แม่ได้กินกาแฟกับแก้วคูมาแล้วนะ แล้วคือแก้วใบนี้แพงมากเลยนะแก้วกับเครื่องปิ้งขนมปัง
อะไรเนี่ยโอ้โห
อันนี้งบเท่าไหร่เนี่ย
งบเป็น1,000
1,000เลยใช่ไหม
โอ้
โอ้
แมงมุม
แมงมุม
ดูหน่อยสิ
คอยหัวเราะ
มันคืออะไรขอใกล้หน่อย
แต่คือได้ไวมากกูว่าหูฟังไป
เดี๋ยว
คืออะไรอะทำหน้าอย่างนั้นอะ
ทำไม
นิวมันดีมากให้หนูใช้
เหมาะเหมาะเหมาะถือว่าเหมาะถือว่าเหมาะ
ให้เอิญใช้
โอ้
โอ้
ถือว่าเหมาะถือว่าเหมาะ
จบนะ cleansing ทุกคนต้องใช้เดี๋ยวเอิญจะ cleansing นะคะเพราะเอิญแต่งหน้าแต่เรามีสบู่ไดเม่เราก็ต้อง
อ่า
cleansing
เนาะ
เชื่อว่าเอิญอยากได้แน่ๆใช่
จริงวะเนี่ย เอิญขอเปิดของคุณมังกรซังหน่อยนะคะคืออะไรมังกรซังเธอซื้อไวมากนะ
คล้ายๆกันเลยกับเพื่อนเอิญ
อุ้ยคล้ายๆของออมเลย
ใช่แต่นี่
อุ้ยเอิญไดเม่
ใช่
อยากได้พอดี
น่ารักด้วย
อ๋อ
เนี่ยหมีภูด้วยเห็นปะกับเพื่อนๆของเขา
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวกลางเลยดีกว่า
นี่เลยนะจ๊ะขอบคุณมังกรซัง
เฮ้ยดูดีดูดีดูดี
ดูดีมาก
สวยเลยอ่ะ
สวยมาก